Good day สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นม.1 นะครับ เทอมที่ 2 แล้วรหัสของเราก็เปลี่ยนไปนะครับ เป็นออ่าง 21102 นะครับ ไม่ใช่ 21101 อีกแล้ว 02 ก็คือเทอมที่ 2 นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่บทที่ 4 นะครับ unit ที่ 4 What time is it ตอนที่ A นะครับ ส่วนที่ A หรือตอน A ตอนแรกนั่นเองนะครับ อ่ะไปดูกันว่าในบทนี้นะครับ What time is it จริงๆแล้วอ่ะจุดประสงค์ของมันก็คือนักเรียนจะต้องพูดคุยกับ types หรือว่า kind of transportation ในแบบต่างๆได้ แล้วก็มีการถามเวลาได้ด้วย แล้วก็นักเรียนสามารถพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับการเดินทางของเพื่อนและก็ของตัวเองได้ ถามได้ตอบได้ ใช้คำศัพท์เป็น และก็แปลความหมายได้ถูกต้องนะครับ มาเริ่มกันที่คำศัพท์นะครับ vocabulary บังคับเลยที่นักเรียนจะต้องใช้ให้ได้นะครับ ก็มีคำแรกเลยนะครับ plane นะครับ plane P L A N E plane แปลว่าเครื่องบินนะครับคำที่สอง taxi taxi ก็คือรถแท็กซี่นะครับถ้าเป็นในฝั่งของอเมริกาเราจะไม่ใช้คำว่า taxi นะครับ เราจะใช้คำว่า cab ต่อมาคำที่สาม car car คือรถยนต์นะครับ I have a car, you have a car. Next, subway subway แปลว่ารถไฟใต้ดินนะครับ แต่ถ้าที่อังกฤษเขาจะเรียกว่า tube tube นะครับ แปลว่าหลอดนะครับ underground tube หลอดใต้ดินก็ได้นะครับ sub แปลว่าข้างใต้ข้างล่าง way แปลว่าหนทาง subway รวมกันแปลว่า ถนนหนทางที่อยู่ใต้ดิน ก็หมายถึงรถไฟใต้ดินนั่นเองนะครับ ต่อไป transportation อีกอันนึงก็คือ bus a bus นะครับ เช่น I ride a bus to school or I คำว่ารถบัสเนี่ยเราใช้คำว่าเราไม่ drive นะครับ ถ้า drive เนี่ยเราต้องบังคับพวงมาลัยเอง เราใช้คำว่า ride หรือว่าบางคนก็คิดว่าคำว่า ride เนี่ยก็คือจะต้องนะครับไปนั่งอยู่ข้างบนเอาขาคาบอย่างเงี้ยนะครับ ride เช่น we ride a motorbike, we ride a bicycle อย่างนี้เป็นต้นนะครับ bus นะครับ อย่างเช่น ฉันมาโรงเรียนโดยรถบัส เราก็จะแต่งประโยคว่า I come to school by bus. I come to school by bus. But some students นักเรียนบางคนอาจจะบอกว่า I come to the school by car. I come to the school by car อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โอเคคำต่อไป bicycle bicycle แปลว่าจักรยานนะครับ หรือเรียกย่อๆว่า bike ก็ได้นะครับ bike แปลว่าจักรยาน บางทีคำว่า big bike big bike จะแปลว่ามอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ ต่อไปคำว่า train train นะครับ train แปลว่ารถไฟนะครับ train แปลว่ารถไฟนะครับ เช่น I come to school by train ฉันมาโรงเรียนโดยรถไฟนะครับ รถไฟนั่นเอง ทีนี้รถไฟของเราอ่ะในหนังสือเรียนของเราเราจะเจอรถไฟแบบใหม่แบบแปลกๆ เขาเรียกว่า maglev รถไฟ maglev ของจีนของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง รถไฟ maglev เนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นรถไฟความเร็วสูง เขาจะเรียกว่า high speed train high แปลว่าสูง speed แปลว่าความเร็ว high speed train แปลว่ารถไฟความเร็วสูง เดี๋ยวนักเรียนจะได้อ่านในเรื่อง how we travel นะครับ คือ maglev ของจีนและก็ญี่ปุ่นอ่ะมาดูฝั่งคำกริยากันบ้างนะครับคำแรก fly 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 จะแปลว่าบินนะครับ บิน เช่น I fly a plane ก็แปลว่าฉันขับเครื่องบิน ฉันบิน ฉันทำให้เครื่องบินบินได้นะครับโอเค I travel by a plane ฉันเดินทางโดยใช้เครื่องบินนะครับ กริยาคำต่อมา drive นะครับ เดี๋ยวครูขอเลเซอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความชัดเจนอ่ะเลเซอร์มา drive เป็นกริยาใช้กับรถยนต์นะครับ drive แปลว่าขับนะครับ เราจะต้องเอามือไปสัมผัสพวงมาลัยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา drive นะครับนะแปลว่าขับ ต่อไปคำว่า ride ride แปลว่าขี่นะครับ เราจะใช้กับ motorcycle motorbike bicycle นะครับ ride อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปกริยาอีกอันหนึงคือคำว่า travel travel แปลว่าเดินทางครับ เดินทางนะครับ I travel from home to school by train. I travel from school to my home by car อย่างเงี้ยก็ได้นะครับอ่ะต่อไปมีคำนามตัวนี้เป็นนามเฉพาะนามพิเศษนะครับ เป็นชื่อเมืองนะครับ คนไทยเราเรียกว่า เซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้กรุงเซี่ยงไฮ้แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้ออกเสียงว่าเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่ภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียงว่าเชียงไฮ้นะครับเชียงไฮ้เชียงไฮ้นี่คือภาษาออกเหมือนภาษาจีนครับ เชียงไฮ้นะครับ ออกเสียงแบบนี้เลย ออกเสียงเหมือนจีนนะครับ ต่อไปกริยาอีกตัวหนึ่งคือคำว่า avoid avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับ avoid เช่น I avoid traveling by plane ฉันหลีกเลี่ยงที่จะเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยเป็นต้นนะครับ avoid avoid หลีกเลี่ยงนะครับ ต่อไป next คำกริยาอีกคำนี้นะครับ แปลว่าไม่ใช่กริยาเป็นคำนามนะครับ accidents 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 แปลว่าอุบัติเหตุนะครับ เช่นเรามี car accident นะครับ car accident แปลว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ next ต่อไป ลองมาฝึกแต่งประโยคโดยใช้คำกริยา drive ขับ กริยาคำว่า fly ที่แปลว่าขี่เครื่องบินนะครับ บินบิน และกริยาคำว่า ride ที่แปลว่าขับแบบเอาขาคาบอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเราจะใช้ drive กับอะไร fly กับอะไร ride กับอะไรบ้าง number one ข้อที่หนึ่ง I da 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 my car to work เราจะใช้กริยาอะไรกับ my car? I จุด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  my car to work เราใช้คำว่าอะไรครับ เราใช้คำว่า drive นะครับ I drive my car to work. โอเค The second one ข้อที่สองนะครับ I จุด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  my bicycle to football practice. I จุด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  my bicycle to football practice แปลว่าอะไรครับ เราใช้กริยาอะไรกับ bicycle เราใช้กริยาอะไรครับ Ride, ride. I ride my bicycle to football practice แปลว่าฉันปั่นจักรยานไปซ้อมฟุตบอลนั่นเองนะครับ Football practice ก็คือไปซ้อมฟุตบอลครับ Number three, Dad จุดจุดจุด the subway to work. Dad จุดจุดจุด the subway to work. Subway คือรถไฟใต้ดิน เราใช้กริยาอะไรครับ บินได้ไหม ไม่ได้ ตัดออก Drive เอาพวงมาลัยไปขับไม่ได้ ตัดออก เพราะฉะนั้นจะเหลือคำว่า ride คำเดียวนะครับ Dad ก็คือพ่อนะครับ Dad ride the subway to work ก็แปลว่า Dad นั่งรถไฟใต้ดินไปทำงานนะครับ Number four ข้อที่ 4 The pilot จุดจุดจุด an airplane. The pilot จุดจุดจุด an airplane แปลว่า pilot คืออะไรครับ นักบิน นักบินทำอะไรกับ airplane กริยาที่นักบินใช้กับ airplane คือ fly นะครับ ข้อนี้ The pilot จุดจุดจุด fly an airplane นักบินบินเครื่องบินนั่นเอง อ่ะลองดูภาพต่อไปนี้นะครับ ลองดูภาพต่อไปนี้คำกริยาทบทวนนะครับ มี plane เครื่องบิน taxi แท็กซี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแท็กซี่สีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำในแบบฝึกหัด มี car มี subway มี bus มี bicycle หรือเรียกว่า bike มี train มีกริยา fly มีกริยา drive มีกริยา ride นะครับ โอเคทีนี้นักเรียนอยากให้ดูแท็กซี่ดีๆนะครับ แท็กซี่มันสีเหลืองเนาะนักเรียนจะได้ฝึกแต่งประโยคอ่ะลองมาฝึกแต่งประโยคกันนะครับ มาฝึกแต่งประโยคกันนะครับ Fill in the blanks with the best vocabulary word ให้นักเรียนมานะครับ เติมคำลงไปในช่องว่าง โดยใช้คำศัพท์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ข้างล่างนะคำศัพท์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ มีคำว่า plane, taxi, car, subway, bus, bicycle แล้วก็คำว่า train ครับอ่ะเริ่มเลยที่ข้อที่1นะครับ A จุดจุดจุด has four wheels and carries lots of people. A จุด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  has four wheels and carry lots of people.
อะอะไรก็ไม่รู้มีสี่ล้อแล้วก็ carries บรรทุกบรรจุผู้คนมากมาย lots of people คือน่าจะใช้คำว่าอะไรดีครับ ยังไม่เฉลยให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดใน Google นะครับ Google Form นะจะเก็บคะแนนนะครับ 5 ข้อ 5 คะแนนนะครับ You use your leg to move อะไร คุณใช้เท้าของคุณเคลื่อนไหวอะจุดจุดจุดอะไร plane taxi car subway bus bicycle หรือว่า train ครับ Number three, that yellow car over there is a จุดจุดจุดรถสีเหลืองคันนั้นมันคืออะไรครับ มันคืออะไร รถอะไรที่เขานิยมใช้สีเหลือง นักเรียนก็เลือกคำศัพท์ไปเติมให้ถูกต้องนะครับ Number four, some families บางครอบครัว have a มีอะไรครับ จุดจุดจุด that ที่ซึ่ง they use to drive places ที่ซึ่งเขาสามารถขับไปในที่ต่างๆได้ บางครอบครัวมีอะไรนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวมี มีบางครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะประเทศอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเบลเยียม เนเธอร์แลนด์นะครับ เขาจะไม่ค่อยมีคนมีสิ่งนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นสำหรับประเทศที่มี public transportation ที่สมบูรณ์อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่ค่อย นอกจากจะรวยล้นฟ้าจริงๆนะครับ ถึงจะซื้อสิ่งนี้มาใช้ในครอบครัวนะครับ Number five, a จุดจุดจุด can fly อะไรครับที่มันสามารถบินได้ a จุดจุดจุด can fly and can go far away และก็สามารถไปได้ไกลๆนะครับ far away place สถานที่ไกลๆ quickly ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อะไรที่มันสามารถบินได้และก็สามารถไปได้สถานที่ไกลๆได้อย่างรวดเร็ว เรียนเลือกคำศัพท์มาเติมนะครับ อยู่ในทำข้อสอบ Google Form นะครับ นักเรียนเลือกเติมนะครับ 5 ข้อ 5 คะแนนนะครับ ไปที่แบบฝึกต่อไปของข้อของ Part A นะครับ จะเป็นแบบฝึกอ่าน How we travel ส่วนของ reading นะครับ How we travel แปลตามตัวก็แปลว่าเราเดินทางกันอย่างไร วันนี้เราจะได้มาอ่านเรื่องราวของผู้คนที่อยู่ในประเทศต่างๆนะครับ ในอัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมประเทศอะไรเอ่ย ใครทราบ เมืองนะครับ เมืองอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองที่มีดอกทิวลิปเยอะ ประเทศอะไรครับ อัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมจะอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ โอเค โอเคนะ ไม่ใช่เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ จริงๆแล้วเราเรียกว่าประเทศ เราเรียกว่าประเทศอะไรดี แต่เราเรียกว่าฮอลแลนด์ไหมฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์คืออันเดียวกันไหม ก็ไม่เชิง เนเธอร์แลนด์จะหมายถึงภูมิภาคนะครับ ส่วนฮอลแลนด์นี่คือประเทศนะครับ ก็คือมีกังหัน กังหันสีส้มนะครับ มีดอกทิวลิปเหมือนกันนะครับโอเคมาเริ่มอ่านกันเลยนะครับ How we travel. Subways and buses are a great way to travel in cities. แปลว่า subway คือรถไฟใต้ดิน แล้วก็รถบัสต่างๆ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมนะครับในการเดินทางในเมืองนะครับ ต่อไปนะครับ ขอเลเซอร์มา Many people ride the subways or a bus every day. ผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็ใช้นะครับขี่รถไฟใต้ดินนะครับ โดยสารรถไฟใต้ดิน และก็รถบัสไปทำงานนะครับ ทุกๆวัน This ในที่นี้ย้อนไปถึงการใช้ subway แล้วก็ใช้รถบัสนะครับ This สิ่งนี้นะครับ reduce reduce แปลว่าลดนะครับ reduces traffic traffic แปลว่าการจราจรนะครับ This reduce traffic and pollution pollution แปลว่า มลภาวะมลพิษนะครับ made by car ซึ่งถูกผลิตโดยรถยนต์ ต่อมา But can people do more? แต่ว่าคนเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม ในที่นี้อาจจะหมายถึงการลด pollution นะครับ ทีนี้มาดูประโยคต่อไป People in Amsterdam think they can. ผู้คนที่อยู่ในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ คิดว่าพวกเขาสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับ Their answer is bicycles. คำตอบของพวกเขาก็คือจักรยานยังไงล่ะ More than 40% of all people living in Amsterdam ride a bicycle to work every day. More than 40% แปลว่ามากกว่า 40% of all people ของคนทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในอะไรครับ living in Amsterdam มากกว่า 40%นะครับ ride a bicycle to work every day ใช้รถจักรยานในการเดินทางนะครับ ทุกวันเพื่อไปทำงานนะครับ ลองนึกภาพดูเนาะมันทำให้ครูนึกถึงสมัยเป็นนักเรียนก็คือต้องปั่นจักรยานไปเรียนทุกวันถ้ามีน้อยมากคนที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรยานเนาะนะก็จะช่วยลดมลพิษ reduce pollution ได้นะครับ ต่อไปดู paragraph ที่ 2 เขาพูดถึงเมืองอะไรประเทศอะไรเอ่ยนะครับ High speed train รถไฟความเร็วสูง such as นักเรียนขีดเส้นใต้คำนี้แล้วก็จดลงในสมุดเลยนะครับ Such as แปลว่ายกตัวอย่าง เวลานักเรียนใช้คำว่า such as ปุ๊บ จะต้องตามด้วยคำนามทันทีนะครับ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนนะครับ Such as หมูหมากาไก่อย่างเงี้ยนะครับ such as สมศรีสมศักดิ์อย่างเงี้ยนะครับ ต้องตามด้วยคำนามทันทีนะครับ ห้ามเป็นประโยคโอเค High speed train such as the Shanghai Maglev เห็นไหมครับ ตามด้วยรถไฟความเร็วสูงยกตัวอย่างเช่น รถไฟ Maglev ของเชียงไฮ้ของกรุงเซี่ยงไฮ้นะครับ can travel at 420 kilometers per hour สามารถเดินทางได้ถึงนะครับ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง per hour นะครับ per แปลว่าต่อ But 420 kilometers per hour ตัวย่อนะครับ kilometers ก็ km นะครับ ต่อชั่วโมงก็ใช้เครื่องหมาย slash นะครับ backslash แล้วก็ h ก็คือ hour is not as fast as fast แปลว่าเร็วนะครับ as fast as นะครับ not แปลว่าไม่ ไม่เร็วเท่ากับเท่ากันกับอะไรครับ a plane ความเร็วของ maglev เนี่ยนะครับ ของเชียงไฮ้ maglev เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะทำความเร็วได้ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม แต่ว่าก็ยังไม่เร็วเท่ากับ a plane ยังเร็วไม่เท่ากับเครื่องบิน And a plane นะครับ An airplane can fly at 900 to 1,000 kilometers per hour แปลว่าเครื่องบินนั้นลำหนึ่งนั้นนะครับ สามารถบินที่ความเร็ว 900 ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูคำต่อไปนะครับ scientist นักเรียนจำได้เนาะจากบทที่แล้ว scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์ Hope แปลว่าหวัง หวังว่านะครับ hope to change this change แปลว่าเปลี่ยนแปลง this สิ่งนี้คืออะไร มันย้อนถึงอะไร พูด น่าจะพูดถึงความเร็วของรถไฟเนาะนะครับ Scientists hope to change this แปลว่านักวิทยาศาสตร์หวังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้นะครับ They are working on a new train พวกเขากำลังทุ่มเททำงานกับรถไฟแบบใหม่นะครับ Call เติม ed นะครับ call แปลว่าเรียก โทรก็ได้ แปลว่าเรียกก็ได้ ถ้า call เติม ed แปลว่าถูกเรียกนะครับ รถไฟอันใหม่ที่ถูกเรียกว่า the Hyperloop Hyperloop นักเรียนคงได้ยินเนาะ Hyperloop เนี่ยใคร เป็นบริษัทอะไรครับ เป็นบริษัทของคุณอีลอน มัสก์นะครับ Hyperloop ซึ่งจะทำให้เราเดินทางได้เร็วมาก ๆ นะครับก็เขาก็มองว่าเป็นรถ เป็น train ซึ่งมันจะเป็นท่อสุญญากาศข้างใน แล้วก็ตัวคนที่ไปอยู่จะเป็นกระสุนถูกยิงถูกขับเคลื่อนไป ด้วยที่มันความเป็นสุญญากาศนะครับ การเดินทางมันจึงไม่มีแรงเสียดทานจากอากาศมันจึงรวดเร็วมากนะครับ ก็มีการทดสอบแล้วนะครับ มีการทดสอบในดูไบนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งเขาบอกว่า this train หรือ this train หมายถึงอะไร หมายถึง Hyperloop นั่นเองนะครับ might be อาจจะ able to go to อาจจะไปได้ถึงเท่าไหร่ครับ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือ Hyperloop ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินอีกนะครับ ก็ถ้ามาในประเทศไทย Hyperloop มันจะเหมาะกับระยะทางที่ตรงๆ อย่างเช่นจากเหนือภาคเหนือลงภาคใต้จากภาคใต้ขึ้นภาคเหนืออย่างเงี้ยนะครับเดียวนะครับ คิดว่าคงไม่ก้าวขาซ้ายขึ้นนะครับ หายใจตดยังไม่หายเหม็นนะครับ น่าจะถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ จากใต้สุดนะครับ Hyperloop คือเร็วเร็วเร็วจริง ๆ นะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้มี Hyperloop ใช้กันเนาะครูก็ได้แต่หวังแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะตายเสียก่อน ต่อมา paragraph ที่ 3 นะครับ Why drive when you don't have to แปลว่าทำไมคุณจะต้องขับรถด้วย ในเมื่อคุณไม่จำเป็นจะต้องขับ อ่ะ มันคืออะไร No, I'm not talking about a taxi เขาก็บอกว่าเปล่าเลย ฉันไม่ได้กำลังพูดเกี่ยวกับแท็กซี่นะ I'm talking about a self-driving car เขากำลังพูดถึงรถที่มันเป็น self-driving self แปลว่าตัวเอง a self-driving car คือรถที่ขับได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็น่าจะเป็นรถของบริษัทของคุณอีลอน มัสก์อีกแล้วนะครับ ก็คือพวกรถ Tesla Car Google Car พวกนี้นะครับ ซึ่งขับเองนะครับมาดูประโยคต่อไป There are cars that drive on their own แปลว่ามีนะครับ There is, there are แปลว่ามี there are คือมีหลายอัน There are cars ถ้า there are ปุ๊บ จะต้องตามด้วยนามที่เติม s หรือนามที่มีมากกว่าหนึ่งนะครับ There are cars that drive on their own มีรถที่มันขับด้วยตัวมันเองนะครับ But they are not 100% safe แปลว่า แต่พวกมันก็ไม่ได้ safe 100%ไม่ได้ปลอดภัย 100%หรอกนะ So ดังนั้น people don't trust them ผู้คนจึงไม่ค่อยเชื่อมั่นพวกมัน them ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึง self driving car หมายถึงรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับ But self-driving cars are helping people in many ways แต่ว่า self-driving car หรือรถที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองเนี่ยช่วยผู้คนในหลากหลายวิธีนะครับ helping people in many ways. They park themselves พวกมันจอดเองนะครับ จอดเองก็คือเวลานักเรียนนึกภาพเวลานักเรียนไปห้างสรรพสินค้าอย่างเช่น ที่อุดรธานีอย่างเงี้ยเนาะเซ็นทรัลอุดรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะมีที่จอดรถแล้วเวลาเราถอยหลังเข้าไปจอดหรือหาที่จอดรถค่อนข้างลำบาก ถ้าเราแบบรีบแล้วก็ปล่อยให้รถมันขับเองหาที่จอดเองนะครับ อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยมีรถแบบดังกล่าวเข้ามาขายแล้วคือ ORA นะครับ เป็นบริษัทจากจีนนะครับ Great Wall Motor แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ ไม่ใช่ราคาก็ค่อนข้างจับต้องได้นะครับ Ora Good Cat ตัวนี้ก็จะสามารถหาที่จอดเองได้นะครับอันนี้ก็เจ๋งนะครับโอเค This self-driving car มันก็ helping people นะ helping me ด้วยบางทีเนาะก็ทำให้ช่วยเราได้ในหลาย ๆ วิธี They park themselves แล้วก็อะไรอีก and they help to avoid accidents พวกเขาในที่คือรถ driving self นะครับ help ช่วยอะไรครับ avoid to avoid ว่าหลีกเลี่ยง accidents accident คือ อุบัติเหตุนักเรียนเราไปฝึกอ่านพอนักเรียนอ่านเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนไปตอบคำถามนะครับ ในข้อสอบ Google Form นะครับ 1 2 3 4 4 ข้อตอบว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเองนะครับ True or false นะครับ True or false แค่นั้นเอง นี่คือบทที่ 4 Part A. See you again next time.